สวัสดีครับ HappyMindHappyMe Podcast ชีวิตดีๆเริ่มต้นจากภายในโดยผมยุทธ พระเจ้าผู้ที่เราวางใจได้ตอนที่ 5 ครับ พระเยซูทรงอยู่เคียงข้างเรา มีบทเพลงหนึ่งนะครับที่บอกว่า เมื่อทะเลต้องพบมรสุมแปรปรวน ชีวิตคนเราก็เป็นเช่นนั้น ยามทุกข์เจียนตายดุจดังโดนคลื่นซัดสาด ขาดที่กำบังไร้ที่พักพิง เป็นบทเพลง ประสานเสียงจากคริสตจักรสะพานเหลืองเมื่อกว่า 30 ปีมาแล้วนะครับ ซึ่งพี่น้องคริสเตียนจำนวนหนึ่งก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี บทเพลงนี้ได้เปลี่ยนแปลงชีวิตสร้างความหวังให้กับผู้คนไม่น้อยเลยทีเดียว ท่อนแรกของบทเพลงนั้นทำให้เราเห็นภาพความบ้าคลั่งของทะเลในยามที่ต้องพบกับพายุพัดโหมกระหน่ำเข้ามา ซึ่งไม่ต่างอะไรกับชีวิตของเราในขณะนี้นะครับที่พบกับปัญหาอุปสรรค ซึ่งไม่ได้แค่จะแวะเวียนมาเท่านั้นแต่มันกระแทกกระทั้นเข้ามาโจมตีเรา แทบจะตั้งตัวไม่ติดใช่ไหมครับ แต่ว่าชีวิตไม่ได้มีเพียงแค่ด้านเดียวเสมอไป เหมือนบทเพลง ก็ไม่ได้มีแค่ท่อนแรกๆเท่านั้นยังมีท่อนต่อมาด้วยนะครับก็คือว่า แต่อย่าลืมว่าพระองค์เฝ้าดูเราอยู่ พร้อมที่จะชูใจที่อ่อนแรงระอา อย่าหันไปจากพระพักตร์ที่แสนเมตตา มอบชีวิตให้พระองค์นำพา นี่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเรานะครับเรามีท่านผู้หนึ่งซึ่งคอยเฝ้ามองเราอยู่เสมอ ทำให้คิดถึงสมัยที่ เคย ฝึก ลูกชายในการปั่นจักรยาน วิ่งประคองจักรยานเพื่อจะให้เขาไม่ล้มกระแทกจนบาดเจ็บใช่ไหมครับ ทุกคนครับ เราเป็นลูกของพระเจ้า เมื่อเรามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับเรา พระองค์จะไม่สนใจเราหรือครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับท่อนแยกของบทเพลง นำความสุขนำความหวังมาให้กับเรา ท่อนแยกนั้นก็คือว่า พักพิงในพระเจ้า พักพิงในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นศิลามั่นคง พระองค์เป็นพระเจ้า เป็นพลังความรอดบาป เป็นโล่ เป็นกำบังที่เข้มแข็ง ปัญหาและอุปสรรคต่างๆมันจำเป็นจะต้องเกิดขึ้นเหมือนดั่งทะเลที่เวิงว้างกว้างใหญ่ มักจะเจอกับลมพายุ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ ชีวิตของเราก็ไม่ได้มีข้อยกเว้นใดๆนะครับ แต่ว่า เรามีที่ที่จะพักพิงได้ เป็นที่ที่รอคอยเราอยู่เสมอ เป็นที่ที่มั่นคงแข็งแรงและก็ไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด เพียงแค่ให้เราหันหน้า มามองที่พระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา แล้วเราก็จะพบที่พักพิง หลังจากนั้น เราก็สามารถร้องต่อไปว่าต่อไปนี้ฉันจะไม่สู้เพียงลำพัง เพราะพระองค์ผู้ทรงมีชัยเหนือความตายความบาป ทรงเดินอยู่เคียงข้างฉัน อย่าลืมนะครับ Happy Mind Happy Me ชีวิตดีๆเริ่มต้นจากภายใน สวัสดีครับ